ทางคุณว่าสิเอาเลขเอา เฮ้ตัวเดียวกันกับของเจ้าได้นี่
เออนี่มันมี
คือกันเลย
629
629เขา
พวกคุณมาอยู่
แต่ละกิโลผุนมาเรื่อยอยู่ อ๋อ
มองนี่ก็มาเถือเดียว
มาเทื่อนึงแล้ว มื้อนี้สิมาขอติมื้อนี้
นั่นแหละยายนั่นเขาเบิ่ง YouTube เขาว่าคนโคราชถึกหลายว่า
บ่มื้อนี้เพิ่นก็เลยสิมาขอโชคขอลาภนำ
ยายแมวยายแมว
ยายแมว
เออนั่นนั่นนั่น
ยายแมว
เออนั่นน่ะเขาว่าโคราชนะ
ขอนำเนี่ย ไป เจ้าไปเลย ขอโชค ขอกับตาเซยายมีตาจันเนาะปาดเขาเอิ้นสุดอีหยังนี่ ชุดนี่ชุดกลุยบ่
ชุดก่อนกล้วย
ชุดกอนกลวย
ชุดก่อนกล้วย
โอ้ กอนกลวย
ก่อนกล้วยก่อนกล้วย
คืออีหยัง
ลูกซวยลูกซวย
ชุดลูกซวย
ซาลาว่าลูกซวยนี่ก่อนกล้วย
กอนกลวย
เออก่อนกล้วย
อ๋อสนะเจ้าก็ก้อนกลวยติหั่นน่ะ
ก่อนกล้วย
อ๋อ ข่อยก้อนเหล้าข่อยก้อนเหล้า เอ้านั่ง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 
กี่ดอกวะ
จุดธูปจุดธูป
กี่ดอก
จุด
สามดอกก็ได้
หาดอกกับเก้าดอกก็ได้
เอาดอกสามดอก
ครับ
ชุดก่อนกล้วย
ชุดก่อนกล้วย มื้อนี้สิมาขอ
มาขอเลขหาเลข
ขอโชคขอลาภ
ขอสุขลาภ
ครับเป็น
ลูกหลาน
เป็นประเพณีของคนสวยดิเนาะต้องใส่ชุดแบบนี้เนาะคนทั้งอื่นนี่บ่ได้เห็นได้ใส่แบบนี้ง่ายเลย
มันมีสีลงอย่างเดียว
ศรีนรงค์
คือครับชุดนี้ครับ สีลงจางวาง
ครับ
เออ
พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
นั่นแหละคือก่อนกล้วย
ก่อนกล้วย
ก่อนกล้วย ก่อนกล้วย
ก่อนกล้วย
เออก่อนกล้วย
ก่อนกล้วย
เออไม่ใช่ก่อนกล้วย
กลอนกล้วยอ๋อครับ
กี่ดอกวะเนี่ย
เก้าดอกเก้าดอกฟ้าดินต้องคุณหาดอกครับ
ใส่
สารหน่อยสารหน่อยหาดอกตัวนี้เก้าดอก
นะ
ครับ ไฟอยู่พูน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 ทั้งเทิงพูน
จุดนี่จุดมาเลย
ครับ
โอ้อยู่พุ่นตั้งแต่เสา ประมาณปีสองปีนั่นเสาอยู่
เสาอยู่ข้างทาง
ครับ
อ๋อเลย
แต่ตอนนั้นเคยไปเคยมาอยู่นี่หลายปีแล้วบ่ได้มาตั้งแต่ย้ายมานี่ก็
ครับ
บ่ว่าใครได้มาอันนี้ก็ มาพอศพญาติพี่น้องอยู่บ้าน คอยกับลูกหลานตาจันเหมือนกันแหละแต่ว่าบ่คอยไปอยู่ไกลอยู่สังขะ
อยู่สังขะเจ้ากับลูกหลานตาจันคนหนึ่ง
ครับ
มื้อนี้เลยสิมาขอ
มาขอมาเผาศพมาเผาศพอะไรจะมาขอเลขน้ำ
อ๋อ มาเผาศพแล้วก็สิมาขอเลขน้ำเพิ่น
ครับ
ครับ อ่ะอธิษฐานเอาเด้อเจ้า เจ้าก็อย่าลืมบอกตาจันเด้อ
ครับเออเนี่ยไอ้ปูคอยแหละตาจัน
เอาปูเจ้าบ่นี่
ครับ
อืม
เป็นญาติทั้งแม่
อ๋อญาติทั้งแม่ ญาติทั้งแม่เด้อพี่น้อง เอาบอกเราดังๆจวดเจ้า
โอ้ยน้องเท่าจันเด้อเนี่ย
เออ
มองเคยก็ใหญ่ชั่วเริ่มให้เคยเต็มซอมแน่แน่เฮ้ยแน่
ลูก
ตาโต๊ะบ้านมึงขวาง
อ๋อตาโต๊ะบ้านบึงขวาง
ครับ ไปได้เมียอยู่ สังขะ
อ๋อโอ้ตั้งแต่ก่อนก็อยู่บ้านนี่ตัวนี่
ครับ ผมเกิดอยู่ที่นี่
เกิดอยู่ที่นี่
เรียนโรงเรียนนี่หมด
อ๋อเรียนโรงเรียนบึงขวางนี่
ครับ
ครับ เอาจะเป็นหลานเลยบ่หลานตาจันนี่บ่
หลาน แต่ว่ามันหลานแท้หลาน ใกล้เคียงอะ
หลานไก่เคียง
ปู
ครับ
ปูกับแม่มันพี่น้องกันนะ
อ๋อ
มันบ่แม่นอันนั้นนั่นกับอีนั่นกับมันเยอะ มันคนละพ่อสินะไอ้นั่น
ครับ
แม่ไอ้ตา
ตายา
เออแต่ย่า
สาธุเด้อตาจันเด้อ เอาคอยอยากให้เจ้าจับไหจัก สามตัวเอายกไหมาใกล้ๆเนี่ย เออยกมาเลยยกมาเลย ยกมานี่ เออหนักบ่
บ่หนักดอก
เอออธิษฐานเด้อ
เอาสา
สิเอาสามตัวสิเอาสองตัวนี่
เอาสองตัวก็พอหรอก
เอาสองตัว
สามตัวมันเขายาก
มันเข้ายากเห็นบ่ นี่จับแล้วใส่นี่เด้อให้เดี๋ยวก่อนหาอีกฝาหนึ่งก่อนเดี๋ยวก่อน ให้เนาะอีกฝาหนึ่งเนาะอ๋อนี่เอาตัวนี้ไปนะ อ่ะสาธุเด้อตาจันเด้อ
เธอเรื่องเท่าเด้อ
บอกเล่าอ่ะขอสุกจักโต
เออ ออนให้ไกล เลขสองตัว จังๆเลยเด้อ
สาธุสาธุอ่ะ
อ่ะเขามาทั้งสองเลย
เอามาทั้งสองเลยนี่ว่างเอาจะว่างตัวใดก่อนตัวใดหลัง ไอ้29
อันนี้มันมาก่อนนี่มาหลัง
อ๋อ29นี่บ่เอาหลานตา ลูกหลานตาจันเด้อนี่จับได้เหรอไปอยู่สังขะ จับได้29 29ว่าหันออก2882บ่ถึงมา29บ่
ป้าใครนะเว้ย
ได้29โอ้ยมันสิถึกของเพิ่นแตกอยู่นี่ เพิ่นกำลังลุ้นของเพิ่นอยู่
กำลังดู
ตัวนี้เลข89ครับ
789
ครับเลขเรียงเลยเนาะ
ด้วยเนาะตัวนั้น
ครับเลขเรียง
คือกัน
เอา29เอาซ้ำนี่บอกคือสิเอาโอ้ถ้าพุ่นสิเอาสามตัวบ่พุ่น
ตาก็ยายเอ้ย
ขอให้ถูกสามตัวนี่แหละพอได้ใส่
พอได้ใส่นี่ใส่ศีล
ทานให้พ่อ
อ๋อครับ
ทำบุญให้พ่อ
เดี๋ยวทำบุญให้พ่อพอได้ใช้หนี้ใช้สิน สาธุสาธุสาธุ <coughs> สามตัว
เราออก
ออกบ่
นั่นออกแล้วนะออกแล้วออกยาวๆก็ดึงเอาตัวยาวเลยเฮ้ยเนี่ยมันบ่ออกหมดก็เออนั่นนะ
ตัวไหนสิออกดึงออกมาเลยเหรอ เลขหกเอามาเลี้ยงไว้เอา เลี้ยงไว้ก่อนเออหก
เอา บ่เอาอีกตัวหนึ่งบ่เอาอีกตัวหนึ่ง
เอาเขย่าอีกเอาจากตัว
สาม
เสียสามตัวนั่นออกมาแล้ว เก้า ถ้าคุณว่าสิเอาเลขเอา
สอง
เฮ้ตัวเดียวกันกับของเจ้าได้นี่
เออนี่มันมี
ไหนเลี้ยงเบิ้งเอาพี่เบิ้ง นี่ คือกันเลย
หก
629
629 992
บ่ให้เบิ้ง เอาเจ้าจับได้คือกันเลยเนาะ จับได้ตัวเดียวกันเลยเขย่าได้ตัวเดียวกันเลย629ทั้งนี้กะ29คือกันเนาะ ตัวเดียวกันเลยได้นี่เดียวกันเลยได้นี่เนาะ นี่629อันนี้ก็92จับได้ตัวเดียวกันเลยน่ะ629นี่ก็29 92เห็นบ่ เนาะ ตัวเดียวกันเลย เออ
7 4 704
704
704อ๋อ จำได้บ่ล่ะบัดเทื่อนี้เจ้าไปบอกเขาเด้ออยู่ในงานศพ
เจ้ามีซอโจทย์ในตอนหน่อยตัวมีซอ
จำได้บ่
จำได้อยู่629
629
อันนี้29
อันนี้ทางนี้ก็29
ใช่จำได้
จำได้อยู่เนาะ
ครับ
จำได้อยู่เอาเดี๋ยวเจ้าจะได้ไปซื้อเอามันให้ต่องวดได้งวดประจำวันที่
ขอให้ต่องวดเด้อ
1เดือนกันยายน
โอ้ยแต่อันไกลเลยเด้อนะเท่าเด้อเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุนะเท่าจันนะเท่าเกาะเกาะ
อ๋อ
แก
แกชอบเดิน
แกย่างแบบนี้เด้
ใส่
ย่างกลมๆฮะ
ไผแกย่างจังได แกย่าง
แกเท่าแกก็ย่างแบบนี้เด้
อ๋อตาจันน่ะนะ
เออ
แกค่อมๆบ่
ก็เป็นไอ เขาเอาเอิ้นหยังเป็นซันบูต้านะเขาเอิ้นหยัง
เขาจำ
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 เขาจำสมัยก่อน
คนไหนรูปเราคนทั้งพี่ฟังพี่ คนฟังคอพี่
มันบ่คือดอก
คือบ่
ว่าแต่ว่านี่แหละเขาแต่ลูกบ่คือเขาไดดอก
บ่คือซำใด
บ่คือเขาอีหลี
อ๋อ
บ่คือลูกเขาอีหลีนะ
อ๋อมันบ่ใครคือเอ้าบอกเราเนี่ยมาแล้วลูกหลานมาตั้งแต่ไสนี่
นะเท้านะเท้าอันแหกแรกเด้อลืมให้เต็มซอนมองแน่โออย่าจั่ว
เออ
เออมองแหกแรกเด้อ
อืม
ให้ถึงแอนเอาแกนักร้องโจ ออน
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทำบุญพ่อก่อน
ไกลแค่3-4 หมื่นให้ไกลจะว่าบุญมันเฮ้ย
อ๋อ
แอร์มาลำอยู่แก
สิเอาหมอลำเลยหมอลำคณะหยังดิเพิ่นสอบเบิ่งสาวน้อยเด้
สาวน้อยเพชรบนแพน
เพิ่นสอบโอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเลย สาธุสาธุเอา มาเพิ่นว่าเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาโหลดถ้าได้รางวัลใหญ่ๆเนาะเอารางวัลที่หนึ่ง
เอารางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งมาเลย สาวน้อยมาทันที
ก็จะช่วยกันออกเลย
ครับ
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน เอารางวัลที่ 1 ด้วยกันเนาะ
รางวัลที่ 1
ครับ สิไปกลับบ้านเลยบ่ประเทศนี้ ไปงาน
เผาศพแล้วกลับบ้านเลย
ไปเผาศพแล้วกลับบ้านเลย อ๋อ ครับ ครับ ครับ
บัดนี้มันพุ่น
อ๋อ เจ้าหุ่น เจ้าเคยถืกอยู่
ถืก 80 บาท
ถืก 80 บาท
ครับ
จำได้บ่เลขมื้อหนึ่งเจ้าได้ตัวใด
29
29 กับ
กับไอ้ 629
629
เลขของยาย
อ๋อ ครับ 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 แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ